เห็นผักริมรั้วมันแตก นะไต่ไปบน ต้นไม้ ไต่ไปบนขอน ตำลึงครับ ผักริมรั้วที่ปลอดภัย เนี่ยมาเดี๋ยวมาแกงเลียง หาอย่างอื่นมามั่ง มีบวบมีฟักทอง มีดอกแค มีข้าวโพดอ่อนนะคนในตู้เย็นเจออะไรอีกเจอใบแมงลัก ใบผักชีลาวกระชายซอย นี่นะมีอะไรก็ใส่ลงไปเลยปลาย่าง ย่างสักหนึ่งไม้ นี่ผักกาดขาวก็ยังเหลืออยู่ โอเค ผักกาดหัว เนี่ยนะเดี๋ยวใส่รวมๆไปให้หมดแหละ ทำน้ำก่อน เนี่ยพริกแกงส้ม นะเป็นพริกที่ทำไว้ครึ่งกิโลเมื่อคราวที่แล้ว เมนูนี้ทำกินบ่อยๆ ทำให้ห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี นะครับคือโรคพฤติกรรมการกินนั่นแหละ ละลายน้ำเสร็จนี่ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าต้มสุก ปลาย่างใส่ลงไป ไม่เน้นกินเนื้อ แต่เน้น นะกินน้ำ เนี่ยมันจะเละมันจะอะไรก็ ต้มให้เละเลย นี่โปรตีน ปิดฝาไว้เดือดสักพักหนึ่งก่อน ใส่ผักกาดหัวลงไป อันนี้สุกนานหน่อย ฟักทอง มันก็สุกนาน เคี่ยวมันเละๆเนี่ยเคี้ยวง่ายๆ ใส่กระชายซอยลงไป นี่เอากลิ่นสมุนไพร และมีประโยชน์ต่อร่างกาย น้ำจะเต็มหม้ออีกแล้ว นะครับ ผักอย่างอื่นก็ใส่ ตามไปเลย อะไรใส่ก่อนได้ใส่นี่ข้าวโพดสุดท้ายเลย ฝาน ข้าวโพดสักฝักหนึ่ง นะกินแล้วก็กรุบกรุบหวานหวานอร่อยดี นะผักสุกง่ายๆนี่ผักริมรั้วตำลึง นี่พริกไทยอ่อน ใส่ลงไป นี่สมุนไพรล้วนๆ ผักชีลาว สุดท้ายก็ใบแมงลักข้าวสวยร้อนๆจานหนึ่ง นะตักแกงเลียง สักถ้วยหนึ่ง คนละถ้วย นี่ผักล้วนๆเลยเน้นๆนะครับ กินแล้วอร่อย โอเค เมนูนี้รับประกัน ห่างไกลจากโรค เอ็น ซี ดี แน่นอนครับ